สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อโซนี่นะครับเป็น SONY VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ความสว่างอยู่ที่ สามพัน ลูเมนนะครับสว่าง ได้ใจทีเดียวนะครับสภาพเครื่องก็สวยทีเดียวนะครับดูนะครับสภาพเครื่องนะครับ คุณผู้ชมดูสภาพเครื่องนะครับ สภาพเครื่องนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับ นี่คือ SONY VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Sony นะครับความสว่างอยู่ที่ สามพัน ลูเมนนะครับเป็น สาม แอล ซี ดี โปรเจคเตอร์นะครับของยี่ห้อ Sony นะครับผมต่อคอมพิวเตอร์ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบฉายให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับมาดูความสว่างมาดูความแจ่มนะครับมาดูความสามารถของ SONY VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับตัวนี้ความสว่างอยู่ที่ สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองฉายกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทดสอบการฉายให้ทุกท่านได้ดูนะครับอันดับแรกก็กดปุ่ม power ตรงนี้เลยนะครับผมเสียบ สายเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับนี่ครับเนื่องจากคอมพิวเตอร์ผมมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็แปลงมาเป็น วี จี เอ นะครับตัวนี้โปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับต้องใช้สายแปลงนะครับใช้สาย วี จี เอ นะครับแปลงแปลง วี จี เอ แล้วก็นี่ครับ วี จี เอ แปลงมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อจากโน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องทดสอบการฉายเลยนะครับกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ไฟสีเขียวๆติดไฟเหลืองๆติดนะครับมันก็จะทำการฉายแล้วนะครับผมไม่มีจอก็จะใช้นี่แหละครับกำแพงห้องนี่แหละครับ มาดูนะครับฉายตอนกลางวันเลยนะครับนี่หน้าต่างก็ ใช้ม่านสีขาวๆปิดให้แสงเข้ามาได้เลยนะครับมาแล้วครับโซนี่นะครับนี่คือ SONY VPL-CX หนึ่งสองศูนย์ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมน contrast ratio อยู่ที่ สามพัน ต่อหนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูนะครับนี่ครับมาแล้วครับโลโก้ของโซนี่มาแล้วครับ แจ่มทีเดียวนะครับฉายกลางวันนะครับนี่ฉายกลางวัน ยังไม่ได้ทดสอบกลางคืนนะครับเครื่องนี้นะครับอ่ามาแล้วครับ นี่ครับ ผมทำการทดสอบนะครับผมต่อไว้นี่ครับผมต่อกับคอมพิวเตอร์ไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่านี่ครับผมต่อดูตัวหนังสือนะครับ ดูความคมชัดของตัวหนังสือนี่เปรียบเทียบกับพัดลมตั้งอยู่ ฉายได้จอใหญ่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเมนูนะครับมาดูชั่วโมงกันก่อนนะครับกดที่ เมนูนะครับเมนูมันจะอยู่ตรงปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับกดเข้ามาแล้วก็จะมีคำว่าเมนูนะครับแล้วก็ลูกศรนะครับเลื่อนลงมาซ้ายขวาก็ตรงนี้ได้เลยนะครับลูกศรมันนะครับตรงนี้ นี่ครับเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้เลื่อนดันดันมาทางนี้ถ้าจะเอาขึ้นข้างบนก็ดันมาทางนี้นั่นเองนะครับซ้ายขวาก็ดันมาทางนี้ซ้ายก็ดันมาทางนี้ใช้วิธีการดันนะครับอย่างเช่นผมจะเลื่อนตรง เมนูนี้ลงมานะครับมาดู เมนูกันตอนเมนูแรกสีเหลืองๆมันก็คือสัญญาณภาพสัญญาณนี้ผมเลื่อนลงมานะครับเพื่อที่จะมาดูเมนูต่างๆมาดูข้อมูลนะครับ ข้อมูลในตัวเครื่องนะครับบอกว่าเครื่องนี้ใช้ไปหลอดไฟใช้งานไป เก้าสิบห้า ชั่วโมงเองนะครับเห็นไหมครับหลอดไฟใช้งาน เก้าสิบห้า แล้วก็ตัว H นะครับตัว H หรือว่าตัว H ก็คือย่อมาจากคำว่า hour แปลว่าชั่วโมงนั่นเองหลอดไฟใช้งานไปแค่ เก้าสิบห้า ชั่วโมงเองนะครับสำหรับเจ้า โซนี่ เครื่องนี้นะครับดูนะครับเก้าสิบห้าชั่วโมงนะครับนี่ครับเดี๋ยวก็ ถ้าจะออกจากเมนูก็กดปุ่มเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะออกไปนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ชั่วโมงใช้ไปน้อยมากนะครับสำหรับเจ้า Sony วี พี แอล นะครับ ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดคอมพิวเตอร์นะครับในการทดสอบเลยนะครับทดสอบให้ดูนะครับว่า อ่าผมจะเอาคลิปทดสอบให้ดูว่าความ สว่างความแจ่ม ความสามารถของเจ้า Sony VPL ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้เป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับภาพนะครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ มาดูความสว่างของภาพนะครับ แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ดูคลิปนะครับ มาดูแสงด้านหน้านะครับแสงครับ นี่ครับแสงแจ่มทีเดียวนะครับดูครับแสงแรงทีเดียวนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับสำหรับ Sony VPL ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาดูความแจ่มความสว่างกันนะครับดูครับ นี่ครับใช้กำแพงนะครับในการฉายนะครับ ผมไม่มีจอนะครับใช้ใช้กำแพงห้องเลยนี่ครับใช้กำแพงห้องฉายแบบนี้เลยนะครับ เอาไปดูภาพยนตร์ได้สบายเลยนะครับฉายกลางแปลงได้แน่นอนนะครับ หกเจ็ด เมตรนะครับ หรือแปดเมตรก็ยังได้นะครับในที่มืดๆนะครับ นี่ครับดูน้ำทะเลครับใสแจ่มทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่คือ Sony VPL ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ สาม แอล ซี ดี นะครับตัวนี้ยี่ห้อ Sony นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ แจ่มมากนี่ฉายกลางวันนะครับกลางวันนะครับเปิดหน้าต่างฉายนะครับ หน้าต่างก็จะมีไฟอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ซึ่งแจ่มทีเดียวนะครับต่อมาจากคอมพิวเตอร์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ แปลงมานะครับคุณผู้ชมครับ อ่าจบแล้วนะครับเดี๋ยวดูอันอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวให้ดู คลิปอื่นๆอีกนะครับเป็นคลิป ในการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะดูโซนี่กันดีกว่า ดูคลิปที่โซนี่เขาทำมาไว้ ภาพให้ทดสอบนะครับความ สวยงามความสว่างนะครับ
Wake up. Open your eyes. Beyond four times the resolution, it will take you to
อ่ะเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมาดูกันนะครับ มาดูความสว่างกันนะครับของเจ้า Sony ตัวนี้นะครับ Sony VPL ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับผมทำการ ฉายกลางวันให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมดูครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แจ่มสว่างทีเดียวนะครับภาพขนาดฉายกลางวันยังสว่างเลยนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อโซนี่นะครับโซนี่รุ่น
Yet filled with fresh revelation.
วี พีแอล ซี เอ็กซ์หนึ่งสองศูนย์ นะครับตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ทดสอบในการฉายกลางวันให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ แจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ดูนะครับคุณผู้ชม ดูเฉดสีนะครับดูสีสันนะครับคุณผู้ชม ความสว่างความสวยงามของภาพนะครับ ดูครับ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ จะดูภาพไหนดูภาพยนตร์นี่สนุกแล้วก็สบายตาเลยนะครับภาพแจ่มๆแบบนี้นะครับ ยิ่งฉายตอนกลางคืนนะครับ ยิ่งฉายกลางคืนนี้จะแจ่มกว่านี้เลยนะครับนี่ขนาดฉายกลางวันนะครับสู้แสงได้ สบายทีเดียวนะครับสำหรับ Sony VPL ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์
Sony four K captures nuances that escape the naked eye
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
to show
สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ รูปทรงสวยงามนะครับช่องต่อก็จะมี
with colors and bright all your senses
วีจี เอ แล้วก็วิดีโอแล้วก็เอส
and resonate
วิดีโอ มีลำโพงในตัวนะครับตัวนี้
deep inside.
สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดทีเดียวครับ นี่คือความแจ่มแจ่มของ Sony Projector นะครับนี่ครับหน้าต่างก็ผ้าม่านขาดแล้วครับให้แสงเข้ามา ปล่อยแสงเข้ามาแต่มาดูความคมชัดความสว่างของภาพกันนะ ครับ
You think you've seen it all?
ว่ามันแจ่มแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
Prepare to be amazed.
นี่ครับสุดยอดทีเดียวครับ
This is Sony four K. This is a new dawn.
นี่ครับ ก็เป็นนั้นว่าจบเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ชั่วโมงหลอดนะครับใช้ไปแค่เก้าสิบห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ใช้ไม่เยอะนะครับใช้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้ขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ